สบายดีสุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณบ่ายโมงกับ 56 นาทีพี่น้อง มื้อนี้นาตาลีก็เข้าป่าเข้าดงคือเก่า ป่วงไปตามภาษาสุผู้สุคน ว่าสิไปหาดอกกระเจียวไปผู้เดียว แล้วก็ไปหาแมงหัวหงอกพร้อมว่าซั่นนะ ไปเบิ่งกันอยู่พุ้นเนาะ อยู่ป่าฮกๆ เฮาก็สิปะรถไว้นี่ทุกคน คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ นี่นะ รถเฮาปะไว้นี่แหละ รถไว้อยู่ป่าทุกคน เฮาก็สิพู้นไปพุ้น ไปไกลเติบได้ มากับกระต่ายเหียน ทุกผู้ทุกคน มีดอันหนึ่ง น้ำขวดหนึ่ง ค่ำใส่นอนไห้ นอน <laughs> ค่ำใส่นอนหันบัดติ นางสิมาคาฮั้วทุกคนบัดนี้ อย่าว่าบ่มีเงินเด้อคนซุมื้อนี้ทุกคนเนาะ ทุกคน ซื้อน้ำบักจับเฮ็ดฮั้วอ้อมนาเบิดเป็นหมื่นเพิ่นนางว่า พนาตาลีคือบ่มีเงินนำหมู่แท้ ว่าได้ดวงไผดวงมันเฮ้ย นางสิขวมฮั้วก่อนทุกคน บ่ขวบดอก เปลี่ยนใจ มันย้านมันสูงโพด มีทางพ้องัวตัวหนึ่งทุกคน ทางตัวนี้คันแม่นมันนั่นเข้าเขตฮั้วตัน เฮาก็ขี่รถมาได้คือกัน ทางลงห้วย ทางไปไฮ่ไปนาตะกี้ทุกคน ทุกคนแบบทางโบราณหั้นเด้ ลงห้วย มาผู้เดียวทุกคน ฮอดห้วยแล้ว ฮอดโคนห้วยแล้ว ทางพุ้นก็ห้วย โอ้ย ขึ้นห้วยมาแล้วก็เห็นเถียงนาคน สุผู้สุคน เถียงนาคน เขาเจ้าก็คือสิบ่อยู่เนาะ เขาเจ้าอยู่ในบ้านเนาะ ตั้งแต่ยามแล้งมีแต่กองเฟือง เพิ่นออกนอนไฮ่นอนนาเนาะ ทุกคน มีน้ำส้าง น้ำส้างโยกมาเด้ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็ออกไฮ่ออกนาเนาะ ทุกคน เถียงใกล้กันก็ม่วนยามมื้อแลงว่าซั่นซะ ออกมาอัน ถางป่า เตรียมปลูก ปลูกอันนั้น ปลูกมัน ปลูกหมากแตง ปลูกหมากถั่ว สุผู้สุคน แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะ ชาวไฮ่ชาวนาเฮา บางคนก็นอนเว็น ผู้ใดขี้คร้านก็ได้ มีพ้อหมากแดงมันแตกทุกคน แตกปันโป่งไปใน มันบ่อยู่ มันแตกไปเบิด เฮาก็ย่างมาไกลเติบแล้วทุกคน ไกลได้ประมาณครึ่งกิโลแล้ว ขึ้นฮอดรถกับปานนั้น อันนี้กุกปอเตาไหทุกคน เขาเฮ็ดอันปอตามสาดบ้านนอกเฮา ป๊าด มาพ้อกระท่อมเพิ่น อันทั้งเทิงกะมุงสังกะสี ทั้งอันข้างล่างกะแอ้มสังกะสี สิบ่ฮ้อนบ่ทุกคน ก็ย่างมาไกลเติบเลยทุกคน ยังบ่เห็นดอกกระเจียวเลย ไฟไหม้ป่าได้จะว่าออก ป๊าด มีเสียงจักจั่นฮ้องเนาะทุกคน เงียบขนาดเลยอยู่โคก นาตาลีว่าสิมาหาเอาแมงอัน แมงหัวหงอก เอิ้นต่างกันเนาะ มันเป็นแมงกะเบือน้อย มาอยู่ในกกผักชีป่าเด้ ว่าคันสิมีวะ ไฟคือไหม้ป่า ไหม้ป่าเบิดเนาะ มื้อนี้นาตาลีเว้าพื้นนั่น เว้าเรื่องอัน ความฮักลงในอันคลิป กินหมากแตงโม เว้าพื้นสู่เอฟซีฟัง บัดเอฟซีเพิ่นมาคอมเมนต์นาตาลี เพิ่นว่า อันนาตาลีก็จื่อแน่บ่จื่อ จื่อแน่บ่จื่อแน่ เพิ่นก็ว่า นาตาลี เดี๋ยวก็มีคนมาฮักแท้แน่นอน นาตาลีน่ะไห้ ไห้ เพราะว่านะ เว้ามาแล้วนางก็ไห้คือกันทุกคน เพราะว่านางขาด เฮากำลังทุกข์ใจหั้นนะ เฮากำลังขาดความฮัก บ่จัก อันเอฟซีเพิ่นว่า เดี๋ยวก็มีคนมาฮักแท้แน่นอน เพิ่นว่า สาธุ ขอบคุณคุณหลายเด้อเอฟซี ที่ว่าฮู้ใจนาตาลี ที่ว่าเอาใจนาตาลี เฮาน่ะไห้ทุกคน ไห้และเหลือใจ อันผู้บ่าวน่ะก็เว้าว่าเฮาน่ะมักหมู่เพิ่น นาตาลีน่ะถ่ามา 15 ปีทุกคน เฮาบ่เคยพ้อเพิ่น บ่เคยที่ว่านอกใจเพิ่นจักเทื่อ เพิ่นน่ะเว้าว่าเฮาน่ะมักหมู่เพิ่น แอบมัก แม่นว่าแอบมักนะ เว้าว่าเฮาน่ะมักหมู่เพิ่น ว่าได้อยู่ได้กินกับหมู่เพิ่น นาตาลีนะ ตามตื้อมาตลอด 15 ปี ความฮักความแพงเนาะทุกคน เอาหยังมากั้นไว้ก็บ่อยู่ ความฮักความแพงนะ ความฮักว่าซั่นซะ ขนาดพ่อแม่ให้เลิกกันก็ยังตามหากันว่าความฮักความแพง อันนี้ไปให้เฮาเอาคนที่เฮาบ่มัก เฮาก็บ่เอาแหละ ว่าซั่นซะ ถึงว่าเฮาเป็นกะเทย เฮาก็มีความฮักคือกันเด้อทุกผู้ทุกคน FC เพิ่นคอมเมนต์เพิ่นว่า นาตาลีนั่นอิหยังแหละ พูดดี เพิ่นน่ะนิสัยดี ก็เดี๋ยวก็มีคนมาฮักอีกคือเก่า เพิ่นนั้นฮักแท้แน่นอน นาตาลีไปอ่านแล้วนาตาลีละไห้นั่น สะอื้นสะอื้น ถ้ามาเว้าอีกก็ไห้อีกคือเก่า บ่ไห้ได้เนาะ ทุกผู้ทุกคน ตลอดตั้งแต่ 10 ปีผ่านมา มีแต่ข่าวว่า มีแต่เข้าใจผิด เฮาน่ะมักหมู่เพิ่น เฮามักหมู่เพิ่น เฮาน่ะบ่มีความหมายหยังเลย ว่าให้เอา เฮาน่ะเอากับหมู่เพิ่น เพิ่นว่า FC ปะมาคอมเมนต์อีกว่า นาตาลีปะจะมาค้อย เฮาว่าน้ำตาคูผึกๆ เพิ่น FC เพิ่นว่า ลักษณะว่า เดี๋ยวก็มีคนมารักแท้แน่นอน เพิ่นว่า นาตาลีว่าบ่มีดอก บ่มี คือสิมียากทุกผู้ทุกคน ครับ ความหวังความรอคอย ป๊าด เสียงจักจั่นฮ้อง เฮารอถ่ามาหลายพระหลายปีทุกคน จะไปกรุงเทพฯก็บ่ได้ไป กะซั้นนาตาลีไปแล้วกรุงเทพฯนะ บ่ได้ยาก ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้าใจเฮา ซ้ำบ่หนำ เพราะว่าเฮาน่ะมักหมู่เพิ่น ว่าเฮาน่ะมีหยังกับหมู่เพิ่น FC มาคอมเมนต์อีก นาตาลีก็ว่าไห้นั่น จนเปียกเบิดหมอน เฮานอน เฮาไห้นอนไห้ เพราะว่าเฮากำลังขาดกำลังใจ กำลังขาดความฮัก ทุกผู้ทุกคน กับคิดค้อยแน่ว่า FC ผัดคิดนั่น ผัดเข้าข้างเฮาหั้นนะ ว่าซั่นซะ จะมาไห้ว่าซั่น เพิ่นว่า เดี๋ยวก็มีคนมาฮักเด้อ นาตาลีฮัก เดี๋ยวก็มีคนมาฮักแท้แน่นอนเด้อ เพิ่นว่า ขอให้สมพรปากเด้อ FC คันซั่นนาตาลีฮอดกรุงเทพแต่เหิงแล้ว นางสิไปหาเงินใช้จ่วยๆ อยู่พู้น บาดนี้นางก็สิตั้งหลักใหม่ สิบ่สนแล้ว บ่สนแล้วทุกคน เฮาเจ็บ เจ็บก็แม่น เฮาเสีย เจ็บก็แม่น เสียเวลาก็แม่น เสียความรู้สึกก็แม่น เสียใจก็แม่น รวบรวมเบิด เฮาถ่ามาตั้ง 15 ปี ไผสิถ่าได้คือนาตาลี เขาต้มเฮาก็แม่น ตั๋วเฮาก็แม่น ย่างหาหยังก็คือบ่เห็นเนาะทุกคน มาแต่ไฮ่บัดนี้ ป่าก็ฮกๆ ทุกคน ป่าฮกขนาดเลย สิบ่มีบ่คนเห็นใจเฮา ให้ขออันนาง ขออนุญาตขอไห้เด้อ เอฟซีทุกคน อย่าว่านาง อย่าว่านางดราม่า อย่าว่านางนั่นเด้อ เพราะนางจักจั่งใด นางบ่มีบ่อนระบายหั้นนะ ว่าซี้ซะ เฮาบ่มีบ่อนระบาย แต่กี้แต่ก่อนก็มีหมู่อยู่ เฮา เพิ่นหากได้ลูกได้ผัวแล้ว เพิ่นก็ เฮาบ่ได้ระบายนำเพิ่น ที่คันเฮามีหมู่ เฮาก็ยังใครระบายนำหมู่แล้วก็แล้วไปดอก ป่าฮกๆ เนาะทุกคน นาตาลีว่าสิบ่มีคนฮู้ใจเฮาบ่ ความฮักความแพงนะทุกคน แนมเห็นหยังก็เป็นความฮักเบิด ความฮักความแพงเพิ่นนะ เป็นความฮักเบิด แต่ว่าเขาผัดว่ามาปฏิเสธว่าเฮาน่ะมักหมู่เพิ่น ว่าเฮาน่ะได้อยู่ได้กินกับหมู่เพิ่น บัดหมู่เพิ่นก็มาเว้าว่า ได้มาหาเฮา ประมาณนั้น จั่งซั้นแหละ ได้มาหาเฮา ได้มาอยู่มากินกับเฮา แล้วก็หมู่เพิ่นก็แต่งเรื่องแต่งความไปปั้นน้ำเป็นตอนว่าเฮาน่ะบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ เพราะว่าหมู่เพิ่นน่ะก็ผู้บักดำจ้อยหน้ายาวน่ะก็มักเฮา บาดนี้บักดำจ้อยหน้ายาวย้านบ่ชนะ ก็ให้หมู่มาเว้าซอยอีกผู้หนึ่ง มาเว้าซอยอีกผู้หนึ่งหั้นนะ แฮ่งไปใหญ่เลย นางก็บอก แล้วเฮาก็เขียนหนังสือไปบอก ขนาดบ่ได้ผิดบ่ได้ลาย เสียงหยังทุกคน หึ เสียงหยัง เออ เสียงไก่ป่า มันกระตาก อันนี้นะ ไก่ป่ามันกระตาก ขนาดบ่ได้ผิดบ่ได้ลายนะทุกคน นาตาลียังเวียนเวียน เวลาเขามาส่งของนางก็เขียนจดหมายในแลบเข้าในเงินนะ ให้มันเอาไปอ่าน เฮาซื้อของนำเขาเด้ แลบเข้าในเงินให้มันไปอ่าน มันก็อ่าน หากอ่านหากฟังความหมู่ ว่าพื้นผู้บ่าวนะ อันเอฟซีขอโทษขออภัยนำหลายเด้อ มื้อนี้พาไห้เลาะป่าเลาะดงเลาะห้วยเลาะฮ่อง หลงป่าหลงหน้าหลงหลัง เพราะความฮักมากุ้มคือกระสุมงุมหัว นางบ่มีบ่อนระบาย สุผู้สุคน บ่มีบ่อนจึ้ง บ่มีบ่อนระบาย บัดนี้ก็เลยว่าพาเอฟซีมาเข้าป่าหาแมง <coughs> หาแมงหัวงอก ก็บ่คือสิบ่ได้ทุกคน คาฮั้ว เฮาขี้คร้านขวมฮั้ว ฮั้วน้ำบักจับสามชั้นพุ้น แมงอันหยัง ยอดดอกกระเจียวก็บ่มี ก็ได้ว่าเสียงหมาจอก เฮาก็ย้านกันละ หมาจอกก็ได้ ทุกคน ไก่ป่ามันอยู่โคก มันคือมีน้ำกินเนาะ คือได้น้ำกินว่ะ พุ้นน่ะ อยู่ทางพุ้น เงียบขนาดทุกคนเลย เงียบปิ๊กเลย นาตาลีว่าสิเอาแมงหัวงอก มันเป็นแมงกะเบือน้อยที่มันกำลังเป็นนั่น เป็นโต เป็นดักแด้ มันจับอยู่ในง่าไม้ ในกิ่งไม้เด้อทุกคน จับในง่าไม้จังซี้นะ มันอยู่ต้นผักชีป่าดอก มันจับอยู่ มันเป็นขาวๆ อันนี้เอิ้นต่างกันเนาะ ขาวๆ เฮาก็เอามือฮูดเอา เฮาก็เอามือขั่ว ใส่เกลือ ใส่แป้งนัว แล้วก็แซ่บไปทุกคน ออกมันๆ ออกมันๆ หั้นนะ แล้วมันก็ป่งปีกออกมาก็เป็นแมงกะเบือหั้นนะ เว้าให้ฟังทุกคน แต่ว่าก็คือบ่เห็นเนาะ หรือว่าเมาแต่ไห้แล้วบ่เห็นบ่ทุกคน ขออนุญาตบังคับเด้อ เอฟซีทุกผู้ทุกคน มื้อนี้นางไห้ลงหน้าลงหลังลงทีบลงแดน <coughs> เพราะว่านาง มัน เฮาถืกหลอกก็แม่น เฮาถืกตั๋วก็แม่นเนาะทุกคน เพราะว่าผู้บ่าวเฮาน่ะไปฟังความหมู่ว่าซั่นซะ ว่าเฮานั้นมักหมู่เพิ่น ที่จริงเฮาน่ะบ่ได้มักจักเม็ดเลยทุกคน บ่ได้มักจักเม็ดเลย บ่มีหยังเลยเกิดขึ้นเลย เพิ่นเขาหาเรื่องว่าผู้บ่าวมาอยู่มานอนนำเฮา พานอนผู้เดียวเด้ในเฮือนน่ะ นาตาลีว่าคือบ่ถามเฮานี่ อันผู้บ่าวน่ะ เบอร์โทรก็มี เบอร์โทรตั้งโต๊ะน่ะมีอยู่ หากแต่เฟซไลน์น่ะบ่มี เนี่ย ไก่ป่ามันสะทุกคน มันออกจากนี่เลยนะ เห็นฮอดฮอยมันน่ะ เห็นฮอดฮอยมันได้ เห็นเด้ เห็นบ่ฮอยมันนะ อันเด้ อ่ะ มันยังกระตากอยู่ มัน หั่นน่ะ ผู้มันบ่เห็นเฮา สองโต สิเป็นมันอยากไข่ทุกคน โอ้ สองโต เสียงกระตากแซวๆ จะได้ก็ขอบุญคุณหลายๆ สุขุสุคน <coughs> พามาแมงอัน แมงหัวงอกก็บ่เห็น ดอกกระเจียวก็บ่มี แล้วฝนยังบ่ตกมันก็บ่โป่งเนาะ สุขุสุคน ข้าขอโทษขออภัยขออนุญาตบ่คำนำหลายหลายๆ <coughs> ให้จนคอแหบ เอฟซีสุขุสุคน แต่ละหม่องแต่ละบ่อน ถ้าว่าถืกอกถืกใจก็อย่าลืมกำลังใจกดติดตามไว้เบิ่งไว้ซุ่มเทื่อหน้าเด้อสุขุสุคน เฮาก็สิลาตรงนี้ได้ทุกคน เพราะมันเฮาก็หลายนาทีแล้วเนาะ สบายดี สวัสดีจ้า